สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนออนไลน์ในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง ส่วนประกอบของอากาศ นักเรียนพร้อมกันไหมคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปสนุกกันเลยค่ะ ก่อนอื่น คุณครูจะให้นักเรียนสังเกตภาพนี้นะคะ ว่านักเรียนเนี่ยสังเกตเห็นอะไรในภาพบ้าง ใช่แล้วจ้า ภาพที่นักเรียนเห็นเป็นภาพวิวทิวทัศน์ที่มีอากาศแจ่มใสนะคะ แล้วก็มีความสดชื่นนะคะ ทั้งด้านของภูเขานะคะ หรือว่าทะเลหมอกที่นักเรียนเนี่ยสังเกตเห็นในภาพ แล้วภาพนี้ล่ะคะ นักเรียนเห็นอะไรบ้าง นักเรียนสังเกตเห็นสภาพอากาศที่อยู่ในภาพนี้ใช่ไหมคะ มันขมุกขมัวไปหมดเลย ไม่เป็นอากาศที่แจ่มใส มีทั้งฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็มีทั้งเหมือนหมอกที่ปกคลุมอยู่ทุกบริเวณ ทั้งทั้งที่ไม่ใช่บริเวณภูเขา แล้วนักเรียนทราบไหมคะ ว่าภาพทั้งสองภาพที่นักเรียนสังเกตเห็นเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ใช่แล้วจ้า ภาพที่นักเรียนเห็นทั้งสองภาพ เป็นภาพของอากาศ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าอากาศมีอยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำ บนบก บนภูเขา หรือแม้กระทั่งอยู่ในห้องแคบ ก็จะมีอากาศอยู่รอบๆตัวเรานะคะ แต่เอ๊ะ นักเรียนทราบไหมคะ ว่าองค์ประกอบของอากาศที่เราบอกว่ามันอยู่รอบตัวเรา มันมีแก๊สอะไรเป็นองค์ประกอบบ้าง ทราบกันไหมเอ่ย อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แก๊สที่เป็นองค์ประกอบของอากาศชนิดแรกนะคะ ก็คือแก๊สไนโตรเจน อันดับที่สอง แก๊สออกซิเจน อันดับที่สาม แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และอันดับสุดท้ายคือแก๊สอื่นๆค่ะ ถ้าเราแบ่งวงกลมนี้ออกเป็น หนึ่งร้อย นะคะ เราจะมีแก๊สไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบทั้งหมด เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีแก๊สออกซิเจนเป็นองค์ประกอบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ และตัวประกอบสุดท้ายก็คือฝุ่น ไอน้ำ และแก๊สอื่นๆ รวมกันทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นักเรียนต้องจำภาพนี้ให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน ทีนี้เรามาลองดูนะคะ ว่าแก๊สไนโตรเจนที่เราบอกว่ามันมีร้อยละ เจ็ดสิบแปด คือมากที่สุดในบรรดาของแก๊สทั้งหมดเนี่ย มันช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง แก๊สไนโตรเจนนะคะ จะช่วยเจือจางแก๊สออกซิเจนที่มีอยู่ในอากาศให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิต นอกจากนี้แก๊สไนโตรเจนยังเป็นธาตุอาหารหลักในดินที่มีความจำเป็นต่อพืชด้วยนะคะ ส่วนแก๊สที่มีเยอะเป็นอันดับที่สอง นั่นก็คือแก๊สออกซิเจนค่ะ แก๊สออกซิเจนนะคะ มีอยู่ร้อยละ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นแก๊สที่สำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิต เพราะว่าสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำ สัตว์บก ก็จะใช้ในการหายใจ และใช้ในการเผาผลาญเพื่อให้ได้พลังงาน แต่เอ๊ะนักเรียนทราบไหมคะ นอกจากนี้ในการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง ก็ต้องมีแก๊สออกซิเจน เป็นตัวช่วยให้เกิดการเผาไหม้ด้วยนะคะ และส่วนประกอบสุดท้ายของอากาศ นั่นก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สอื่นๆ ซึ่งอยู่รวมกันเนี่ยจะมีร้อยละหนึ่งเท่านั้นนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะช่วยในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช และไอน้ำจะทำให้อากาศมีความชื้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับส่วนประกอบของอากาศ คราวนี้คุณครูจะสรุปให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าส่วนประกอบของอากาศนั้นประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจน และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ รวมกับแก๊สอื่นๆ แก๊สอื่นๆในที่นี้อาจรวมไปถึงฝุ่นละอองและไอน้ำ ถ้านักเรียนเข้าใจในบทเรียนนี้แล้วนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูได้ให้นะคะ ตั้งใจนะคะ ถ้าทำไม่ได้กลับมาดูคลิปคุณครูอีกรอบนะคะ บ๊ายบายค่ะ